หน่อยถ่ายวิดีโอโชว์เลยอ่ะโอ้โห
เซ็ต
ไหนไหนจิ้มโชว์กินใหม่สิแล้วทำหน้ายังไงสิ
อันเนี้ย
อืม ยอดเลยอ่ะ ไหนไหนไหน
บอกหรือเปล่า
มันเป็นยังไง ไหน
เราเรากินแล้วหมดดิ
ไหน
เอาอีกเหรอ
เอาอีกไหม
เอาเลย
เอาอีกไหม โอ้โหเอา
เอาหมดเลย
ผิดละเอาเอาโอ้โหไหนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ไหนดูยังมีอยู่เออยังมีอ่ะอ่ะดู
สวยจังเลยอ่ะ
โอ้โอ้สุดยอด เยี่ยมไหม เอาอีกไหมโอ้ไม่เอาโอ้โหสุดยอด โอ้โห
ส่งมาให้ด้วยล่ะ
สูตร สูตรไหนอ่ะวาซาบิกับแคบหมูอ่ะ นะ
เอาวะเอาเอาแก้มหมูจิ้มในนี้เลย
ไหน แซ่บบ่ โอ้แซ่บ โอ้โหโอ้โหไหนดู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 โอ้โห
มาเลย
มันเป็นยังไงไหนดิบอกหน่อยดิมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
มันบีบน้ำตาไหล
โอ้มันมีน้ำตาไหลเลย โอ้โหสุดยอดอันนี้สุดยอดหน่อยสุดยอดหน่อย สุดยอดเออ